คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการคะปู
เออ่เออเออเริ่มเริ่ม
เพิ่นตัดเลนแม่ปู
เขาทั้งบนทั้งล่างเขาสิ
ว่าเพิ่น
สี่ศูนย์สองเขาก็ตัด
นั่น
มาในเก้าศูนย์สองเขาก็ตัด
นั่น เห็นว่า
วิ่งสองบนลักหน่วยเห็นไหม
จ้า
บอกว่าดูยอลักหน่วยสอง
จ้า
บนคู่ล่างจะขี้
ค่ะ
มาขี้อีหลี
สุดยอดเลย ผู้เพิ่นจับใจความได้เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะปูเนาะ
อืมกูก็บอกว่าลอยมาได้มันบ่เข่างวดเนี่ยมันบ่ได้ส้นเลขบวก
อืม
มันบ่เข่า
อืม
ปูละวาอยู่
หันมันส้นกัน
ปล่อยมาไล่แล้วบ่มั่นใจจักเม็ด
คันเลขส้นน่ะมันมันมา
อืม
ว่านี่ก็
อืม
เลขดับกับพานมังหัน
ค่ะแม่นค่ะ
เนาะ บ่บ่มีจักโตเลย
บ่มีค่ะ
เออพาน
ดับบนดับล่าง เหมือนเดิมจ้ะอันนี้เลขไม่น่าลงทุนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
โอ้ยยุ่งหายขนาดว่า
อันนี้เป็นแนวทางไงดื้อๆรับบนรับล่างที่มันก็พลาดแล้วที่มันก็อยู่มังหันเนี่ยเอาอยู่
ค่ะ วันนี้ก็สิอยู่คือเก่าล่ะปู
จังว่าสามงวดสี่งวดมันจึงหลุดเที่ยวหนึ่ง
แม่นบ่ปูสามงวดสี่งวดจังหลุดเทียหนึ่งเด้อพี่น้องเจ็ดเจ็ดมึงเซ็ตละบัดที่นี่เจ็ดเจตูมาก่อนละบัดที่นี่
จอจอ
เจ็ดแปดมาแปดเจ็ดนะโอ้ยตายตายมีแต่เลขมากบัดนี้หาหนึ่งนี่ละตัวนี้ละมันได้เท่เจกินดาอยู่นี่ สิบแปด แปดสิบเอ็ด หาหนึ่งหนึ่งหาศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสี่สามสองสองสามห้าสองสองห้าจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเลขไม่น่าลงทุนเนาะค่ะ ดับบนดับล่าง ดับอยู่ขิงนิ่งเลยเด้อวังหันเนาะปูเนาะเซ็ตเลยบ่นี่เกตูก็เว้าผู้เดียวบัดพี่น้อง
เอามาคนเดียวจังไดนี่
เว้าเป็นหมู่ข่อยเด้อ
หนาหลานค่อยมาสวนกันเจ้
อืมเด่นบน โอ้เฮามาบ่เสียเที่ยวพี่น้องได้เลขเด่นเลขวิ่งไปพร้อมเรียบร้อยเซ็ตบัดนี้สองเก้าสองอ่ะกับแปดสองล่าง วิ่ง เจ็ดลางวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ศูนย์สามสามศูนย์ไม่เจ้าศูนย์
ศูนย์สาม สามศูนย์มาอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคู่เลยบัดที่นี่เมื่อโรงเรียนเลย
นั่น
เน้นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
นั่น นี่แหละตัวมันเฮ็ดเวียกยายนางคือกันกัน
แม่นบ่
อืมเรียนแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้พี่น้องเอ้ย ขากบอบัดที่นี่ มาบ่เสียเที่ยวได้ไปเมดเทิงบนเทิงล่างได้เทิงเลขไม่น่าลงทุนน้ำเนาะพี่น้องเนาะของปูเล่างวดนี้เล่าปล่อยออกไปเลย วงกลมให้พร้อมเรียบร้อย
อืมบางหันมันเป็นแบบนี้เลขเห็ดมาได้ตารางอย่างเดียวว่าเกี่ยวกับบนอันนี้
แมนค่ะ แต่ว่าศูนย์เข่าเนาะปูเนาะ
อืม
มาได้แม่งสูตรนี่ถ้าจะวิ่งนะว่าพลาดวิ่งสองตัวบ่มีพลาด
จ้า
เอาแต่ตารางอย่างเดียว
เอาแต่ตารางอย่างเดียวเข่าเลยเนาะค่ะ
อ่า
หันหันหันเพิ่นมาพี่ปูแล้วแล้วเลยล่ะนั่น
ล่าง
ลางงวดนี่บ่ปูนั่น
กูสิตัดได้บ้านี่
ปูสิตัดแล้ว ตัดหกกับแปดออกเหลือเจ็ด
ส้นเจ็ด
เจ็ดส้นกันเนาะปูเนาะ
มาแน่นอน
โอ
ถ้าเลข้ส้นมันต้องมา
เจ็ดมาแน่นอนพี่น้อง
นะ
โอ
FC ค่ะเจ็ดมา
้
กูก็เลยเด่นให้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แน่นอนค่ะ ปูเด่นให้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เฮามาเที่ยวนี้เฮาได้ตัวเลขไปเลยบ่ต้องรอ
อืม
ไม่ต้องรอเนาะค่ะ
งวดนั้นงวดนั้นมันส้นหา
ค่ะ
มันก็มาหาส้นสองมันก็มาสอง
ค่ะ
อืม
กันเลขชนนี่ปูเพิ่นจะมั่นใจให้ฟันธงได้เลยค่ะ
ค่ะ
เลขสามตัวอยุ่ใจว่าเขียน
ห้วยจักละเด้อวันนี้
ปูยังบ่
เขียนไว้อ
ปู
ได้เขียนอยู่ค่ะ
ยุ่ใส่วะเอาไปไว้นะ
ปู เออ ปูไปไว้ทางคุณเนาะ
หก ห้าแปดหกสี่สอง
นั่นหกห้าแปดหกสี่สอง
พวกก็ว่าไงฟังย้อนว่า
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบ่มีทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
ค่ะ
ดับ ที่นี่สิบสองเก้าเป็นร้อยแปดศูนย์กับหนึ่งต่อมาให้เห็น มันก็ไปตาราง
ค่ะ
บาทนี่สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สองบวกสองเป็นสี่ดับสี่บนล่างเหลือสองตัวเดียวที่จะมาบน
ที่จะมาบน
สองตัวเดียวบน มานี่ก็ ล่างออกศูนย์เก้า
นี่เลขลอยมาไล่ปูเด้อพี่น้อง เลขร้อยมาลัยค่อยเบิงถ้าชนกันนี่ปูเพิ่นสีฟันธงให้เลยพี่น้องฝ่าวไปหยิบจับไว้เลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่านี่ปูเพิ่นบ่รอเวลา มาหอดเพิ่นบ่ว่าปล่อยมือนั่นมือนี่เพิ่นปล่อยให้เลย
อืมลงศูนย์
มาได้บาทในงวดวังหันบ่
ลงศูนย์
โอ
พลาดง้วดวังหันปูว่าสามบ่มีทั้งบนทั้งล่างมันบ่มีร้อยมาไล่มวดนี่มันบ่เข้าก็บอกแล้ว
จ้า ค่ะ
จ้า
ค่ะ
มานี่ปูที่เอาได้บาทนี่
เอาเลย
ตัด
อืม
ค่ะ
ตัด
ตัด
ตัดเคยเคยตัดให้เบิ่งน่ะ
ตัด จ้า
เอามาใส่ทั้งห่าง
เหลือ
โอ
นั่น
เนี่ย
เหลือ้สาม
นั่น
เห็นบ่เจ็ดเหรียญมันมาเจ็ด
กับ จ้า เหลือสามกับเจ็ดเนาะปู
แล้วก็เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สามมันมีเท่านั้น
อ
ร้อยืมาไล่ก็ได้มั่นใจว่าชนเจ็ดนี่เจ็ดน่ะจะมาล่าง
ม เจ็ดสิมาลางเนาะปูเนาะ
อ่า ชนเจ็ด
ส้นเจ็ดเด้อพี่น้อง เน้นที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะ
มันจะออกอยู่รถเด้อบอกไว้ก่อนจังซี่ล่ะ
ออกอยุรถกับสองเก้าเก้าสองแล้วค่ะ
เออเก้าสองปูมักเก้าสอง
ปูมักเก้าสองเอาปู
อืมแต่ว่า
บน
บน
ก็เล่น
บนแล้ว
บนนี่เน้นตัวใดปู
เล่น อ่า ฮะเด่นบอกความ
จ้าเด่นเด่น
ว่าพื้นเด่นนั่นปูนั่นมักทอกันสองหางนี่มักทอกันสองอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย
ค่ะ
บอกใครรถ
หลักหน่วยเด้อพี่น้องสอง
อ่าว่าหันก็ว่าสองอยู่หลักหน่วย
ค่ะ
คันหลุดบ่พลาดเลยเอาสองไว้หลักหน่วยบางหันบ่พลาด
ค่ะ
คิดว่าสี่สิบ่มานั่นล่ะก็บ่ได้ว่าดับดอก
แมนคือว่าคือกันล่ะปู
มันมามันบ่มาโดนแล้ว
จ้ามันมายาก
ค่ะแมนค่ะคือคือกันนั่นล่ะปู
สายวิ่งก็เจ้าก็วิ่งอยู่ดอกคืออยู่ก็เจ้าก็วิ่งสองนั่นแหละอาจบ่แน่อาจจะมาทะเบียนรถเก้าสอง
เก้าสองปูกับยังนี่เด้
เดินดีแล้วเก้าอ่า
วงกลมพร้อม
วงกลมพร้อมเรียบร้อยเก้าสองของปูมั่นใจบนบนคือเก้าสอง
อ่า อืมเก้า รู้สึกว่าปีนี้เก้าเนี่ย ออกหนึ่งเก้าออกเก้าสองออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอยู่นี่ละเลขมันเก้ามันเดินดีเรียกว่าปีนี้
ปีนี้เดินดีซีเพิ่งจะมางวดแรก แต่ว่าของปูบ่มี
มันบ่แน่มันอาจจะยั่ง
แมนเพราะว่าวันจันทร์เนาะปูเนาะ
อ่า
โอ้อันนี้สามตัวแมันมาค่ะ
สามตัว
อืมนั่นเห็นบ่เฮา
อู้พี่
อันนี้
อยู่ไป
น้องเอ้ยอ
มันไปเล่น
อยู่มาได้ทั้ง
ยู่โดนไป
สามตัว
สามตัว
ได้หอดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สามตัวก็ได้นะคะ
หลักร้อยมันมีเจ็ดกับศูนย์
ลักลอยมีเจ็ดกับศูนย์นั่นเห็นบ่พี่น้อง
อืม
นั่นเห็นบ่โชคดีบ่บัดนี้เนาะค่ะ
เอาใส่เก้าสองตัวเดียว
นั่นเฮาแหงอยู่โดนเท่าไรแหงได้หลาย
ได้ครบ
ได้ครบบ่แม่นได้หลาย
เดี๋ยวรอแค่ความฝัน
รอรอแค่ความฝันปู คือว่าปูเพิ่นก็เน้นให้แล้วเรียบร้อย
อาจจะเป็นวันที่สิบสองสิบสามเพราะว่าวันที่สิบสี่ปูบายูเนาะค่ะ
ปูบอยูค่ะ ปูจะไปธุระ
เดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้าย
พี่น้อง พี่น้อง FC ก็ต้องรอเนาะค่ะ หลังเลขออกปูจังสีมาเนาะค่ะเนาะจ้าแต่ว่ามือนี้ปูให้หลักร้อยมานำก็คือเจ็ดเก้าสองหรือว่าศูนย์เก้าสองเนาะ
แล้วจังสิมา
เลขออกแล้วจังสีมาว่าสั่นว่าจ้าพี่น้อง FC เอ้ยบัดนี้คุ้มคักบอบัดที่นี่ได้ทั้งสามโตสองโตบนสองโตลางลางกับบ่หลายชุดค่ะ พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
ตะขอช้างมงคลนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมนะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา 399 บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ